ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ หัวข้อไกด์ครั้งที่ห้านะครับผมจะเป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์เทคนิคความรู้เกี่ยวกับการลง dungeon รวมไปถึง MVP แล้วก็ mini boss ด้วยนะครับผม เรื่องของ dungeon เนี่ยผมจะพูดแบบเร็วๆ ผมว่าทุกคนที่ที่ได้ลองเข้ามาเล่นหรือว่าลองเล่นไปแล้วเนี่ยตอนนี้มันผ่านไปวันที่ห้าแล้วผมว่าทุกคนรู้รู้หมดแล้วล่ะว่ามันเป็นยังไง ก็คือวิธีการไป dungeon เนี่ยก็คือกดมาที่ ไอคอน carnival ตรงนี้นะครับผมคลิกไปที่ dungeon รายวันกดไปทันทีเดี๋ยวมันพาตัววิ่งไปหน้าดันเลย ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันว่ามีมี ดันอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวแนะแนะนำเทคนิคคร่าวๆด้วยว่าบอสแต่ละดันเนี่ย skill อะไรที่มันเป็นปัญหาที่จะทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะผ่าน ไปลองดูกัน อันนี้ผมให้ดูก่อนว่าผมตอนนี้เป็นอันดับหกนะครับอันดับหกของ เซิร์ฟเวอร์ Valkyrie Nemesis นะครับในการล่าบอส อ่ะโอเคกลับมาที่ dungeon มาดู dungeon แรกก่อนทุกคนรู้ดีอยู่แล้วเนาะแมงทอง อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับแมงทอง อ่า mechanic ในการลงผ่านบอสนี่ง่ายมากมี skill อะไรก็หลบให้หมด มันจะมีอันนึงที่ถ้าช่วงแรกๆลงก็อาจจะเป็นปัญหาหน่อยถ้าคนไม่รู้ก็คือตอนที่บอสเลือดมันเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะเรียกมันจะเรียกลูกน้องมันที่เป็นแมลงทองตัวเล็กๆออกมาสี่มุมรอบตัวมันเลยมันจะบินกลับไปตรงกลาง map แล้วก็จะมีแมงทองจากสี่จุดใครที่เพิ่งลงเนี่ยหรือว่าไม่เคยลงก็ ให้เปิด auto แล้วตีแมงทองตัวเล็กก่อนไม่งั้นมันจะรีเลือดนะครับ โอเคไปตัวที่สอง Drake Drake นี่เป็นปัญหาเหมือนกันในในช่วงแรกๆเนาะสำหรับคนที่ของไม่ได้โอเวอร์หรือว่าคนในตี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตี้เดียวกันห้าคนจัดจัดทีมจากหน้าโลกอะไรเงี้ย อ่า Drake เนี่ย ปัญหาของมันมีอยู่อย่างเดียวเลยคือ skill บอลน้ำใครก็ตามโดนบอลน้ำเนี่ยยังไงก็ตายไม่ว่าเลือดเท่าไหร่ก็ตายวิธีการแก้ก็คือต้องให้เพื่อนในทีมวิ่งมาชนลูกบอลนะครับผม อ่าทีเนี้ยตัว Drake เนี่ย ช่วงที่เลือดมันเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัวมันเองจะไล่ skill Water Shield อันนี้ก็คือให้เราให้ให้เราตีเกาะมันให้แตกไม่งั้นมันจะรีเลือดแล้วหลังจากเกาะแตกเนี่ยมันจะใช้ skill ultimate ผมจำชื่อ skill ไม่ได้แล้วแต่มันจะเป็นการเรียกเรือ เรียกเรือออกมา มีหลาย pattern ครับบางบางทีก็เรียกช่องเว้นช่อง เนาะสลับกันหรือบางทีก็มาทีเดียวหกช่องทีละครึ่ง map อะไรแบบนี้ก็หลบกันดีๆ ต่อไป โอซิลิส อ่าผมยังกดไม่ได้แต่นี่คือดันโอซิลิส โอซิลิสเนี่ยเดี๋ยวรอดูดราม่าได้เลยมีแน่ๆนะครับผม เฮ้ยมึงบังเสาสิแอปไปบังเสานะไปบังเสาอะไรเงี้ยบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าบังเสาคืออะไรคือโอซิลิสเนี่ยมันจะมี <coughs> ในช่วงผมจำไม่ได้แล้วว่าเลือดมันเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมี skill หนึ่งที่ มันจะกระโดดทุบพื้น แล้วมันจะมีแสงโผล่ออกมาจากเสาด้านมุมซ้ายเข้าไปหาตัวมัน ไอแสงเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปบังเส้นแสงจนไปถึงตัวบอสในเลือดบอสจะรีเรื่อยๆแค่นั้นเอง มันเลยเกิดที่มาของคำว่าบังเสา ก็คือต้องมีใครสักคนหนึ่งในปาร์ตี้เนี่ยไปบังเสาไว้เพื่อไม่ให้ไอแสงเนี้ยเข้าไปหาบอส โอเคไหม ทีนี้ไอโอซิริสเนี่ยสำหรับคนที่ของไม่ได้เวอร์เหมือนกัน หรือว่าคนที่เป็นตี้ที่จัดแบบว่า แต่ละคนต่างมาจากแต่แต่จากหน้าโลกแล้วกันนะครับ ประกาศรับตี้จากหน้าโลกเนี่ย ก็คือ ถ้า มันไม่ได้ใช้เทคนิคนี้เสมอไปนะ แต่ช่วงแรกๆก็เป็นประโยชน์อยู่ก็คือตอนที่เราตีตีบอสช่วงแรกจนมันเหลือ หกสิบเจ็ด หลอด หรือ แปด สัก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดอะไรอย่างเงี้ยให้หยุดก่อนให้มัน summon ไอริสออกมาก่อนโอซิริสจะ summon บอสลูกน้องทั้งหมด สอง ครั้ง wave แรกจะเป็นโอซิริสแล้ว wave ที่ สอง เป็นมัมมี่นะครับ โดย wave แรกเนี่ย ให้หยุดตีตอนที่มันเลือด แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วมัมมี่มันจะ spawn ไอริสออกมา หลังจากมา spawn ไอไอไอซิสผมจำไม่ได้นะมันไอริสไอซิสไอไอตัวผู้หญิงที่เป็นร่างงูนะครับ พอมัน spawn ออกมาก็ให้ตีจนเลือดมันเหลือ แปดสิบ แล้วเดี๋ยวมันจะมี cutscene เนาะแล้วเดี๋ยวพอพอมันตัด cutscene ออกมาไอไอไอซิสเนี่ยมันจะหายไป มาดูสตูฟสตูฟนี่เป็นดันเลเวลห้าสิบแปดไกลหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวได้ลงแน่นอน อ่าสตูฟนี่ ก็ไม่มีอะไรเลย skill มันไม่ได้ไม่ได้ดูยากหรือซับซ้อนอะไร มันจะมี skill ที่จะทำให้ทุกคนตายแน่นอนก็คือ ช่วงที่เลือดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัวมันจะเป็นอมตะแล้วมันจะไล่ skill ที่เป็นวงกลมๆทั่ว map เลย แบบ skill มันจะติดตามทุกคนเลยนะครับ คือวิธีหลบทำได้แค่อย่างเดียวคือวิ่งวนไปวนมาวิ่งไม่ต้องไปชนลายกับเพื่อนอะไรเงี้ย เดี๋ยววง skill มันจะไล่ตูดไปเอง อ่า ส่วน Moonlight เนี่ย ผมดูคลิปมาบ้างโดยประสบการณ์ไม่เคยลงนะครับ แต่ว่าใน YouTube มีคลิปคนสอนลงอยู่ ผมขอข้ามไปแล้วกันเนาะ โอเค จบเรื่องของ dungeon ทีนี้มาดู MVP Mini Boss เอา Mini Boss ก่อน Mini Boss ง่ายๆมาก ไม่มีอะไรซับซ้อนอี Eclipse เนี่ยเป็นบอสที่แบบ เอาไว้พักผ่อนเลย เวลามันเกิดเนี่ยทุกคนไป auto ได้หมด Dragonfire Mastering Ghost Ghosting เนี่ยจะมี skill สองอัน ที่ มันมี skill นึงที่เป็นปัญหาเดี๋ยวผมอธิบายฟัง มันจะมี skill ที่ที่เป็นวงกว้างๆ มันจะกระโดดแล้วก็ทุบพื้นอะนะไอ้ skill เนี้ยปัญหาของมันก็คือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มันเหมือนมัน bug อะครับ เกมมัน bug อะ บางครั้ง มันหายตัวไปมันขุดขึ้นมาได้นะ เราเห็น แต่บางครั้งที่มันหา มันใช้ skill วงกว้างๆเสร็จเนี่ย มันหายไปเลย เรามองไม่เห็นบอส บางคนเห็นบางคนไม่เห็นนะครับ คนที่ไม่เห็นให้ออกเข้า warp วิ่งไปเข้า warp แล้วกลับเข้ามาใหม่จะเห็นเนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือฝน ไม่รู้จะเรียกว่าฝนอะไร แต่มันเป็น skill ที่เป็นวงหลายๆวงอะนะครับ แล้วมันจะพ่นเหมือนเป็นฝน ฝนพิษแล้วกัน มันไม่ใช่ฝนพิษอะแต่อธิบายไม่ถูก ไอ้ skill เนี้ย สายตีใกล้โอกาสที่จะตายสูงมาก เพราะว่า ยิ่งอยู่ใกล้บอสเท่าไหร่ไอ้ฝนที่มันลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วตกมาใส่หัวจะตกลงมาเร็วมาก แต่ว่าพวกนักธนูเนี่ยอยู่ยิงสุดระยะอะ พอวงขึ้นปุ๊บมีเวลาให้เดินหลบได้เลย นะ ส่วน King Damo ตัวนี้ skill ที่เป็นปัญหามีอยู่ skill เดียวคือ ถ้าใครเคยดูช่องคุณชิปดอนเขาจะเรียกว่า skill โควิดไอ้ skill เนี้ยมัน ผมจำชื่อ skill มันไม่ได้ละเอามันไม่มีชื่อ skill ให้ดูหรอ มันจะมีมันจะมี skill หนึ่งที่มันจะเอาก้ามตบตบมือเนาะตบ ตบเหมือนเหมือนเอาก้ามมันตบมืออ่ะ อันเนี้ยมันจะมันจะ random สองคนที่จะมีที่จะติดพิษแล้วกันนะ ผมเรียกมันว่าติดพิษคือมันเป็นฟองน้ำอยู่บนหัว แล้วมันจะค่อยๆ ถ้าอยากนับเป็นวิมันอยู่ที่ประมาณหกวิแล้วมันจะระเบิด ถ้ามันระเบิดคนใกล้ๆตายหมด ใครมีชุดวาเลือดเยอะๆก็ไม่ตายไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล กบ ผมให้กบเนี่ยเป็น mini boss ที่ของ drop ดีและแพงมากที่สุด อ่ามีอะไรบ้าง อันนี้ ผมว่าโคตรแพง ตอนนี้ยังไม่เคยมีขายเลยในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะ ในเซิร์ฟเวอร์หลักฟาเคลลี่ ซึ่ง ถ้าตกมาผมไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่า แหวนอันเนี้ย เออผมจำไม่ได้ละ ผมขอดูกัน เมื่อวานมีการประมูลไปแล้ว จบไปที่สี่ล้านเพชร น่าจะนี้ ไม่ใช่ อันนี้ว่า อ่า อันนี้ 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 นี่นี่ talisman อันนี้ จบไปที่สี่ล้านเพชรเนาะ ซึ่งผมมั่นใจว่าอีกอันออกมาราคาเท่าเท่าแถวแถวนี้นะครับ อ่ากลับมาดูที่ mini boss ต่อ Angeling Angeling นี่ปัญหาของมันก็คือ มัน skill มันจะมี มันไม่ยากไม่ได้ซับซ้อนแต่มันเหนื่อยเพราะมันจะรีเลือดทั้งหมดสองครั้ง รีเลือดรีเลือดหมายในที่นี้คือมันใช้ skill เพื่อรีเลือดมันนะ ไม่ได้มันหมายถึงมันวิ่งหรือมันวิ่งหลุดไปรีเลือดไม่ใช่นะ กับอีก skill หนึ่งคือมันจะ mark เป็นวงเป็นวงสีอ่าเป็นเครื่องหมายสีแดงๆลงบนพื้นคล้ายๆกับ skill ของคาเคนนะครับ ไอ้ skill เนี้ยตายแน่นอนแล้วตายเยอะด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะตายทุกคนนะ ใครอยู่วงนอกๆพระอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ตายก็มี ส่วน Deviling Deviling นี่ค่อนข้างจะไฮไลท์นะ ถ้าเทียบกับ ช่วง closed beta คือที่มันมาตอนนี้มันโหดมากเลยนะครับ skill มันตอนนี้เหมือนมันปรับมาใหม่หมดเลย คือ ผมไม่อธิบายจากรูป skill แล้วกันเนาะแต่อ่าอธิบายจากรูป skill ก็ได้ คือ skill นี้มันจะเป็น skill ที่ Deviling จะจะเรียกอ่าเนี่ยไอพวก Poring ตัวเล็กๆเนี่ยกลิ้งออกมาเป็นเหมือนหอยทากครับ ใส่ตัวคนที่อยู่รอบๆ ใครโดนก็ตาย skill ที่สอง อันนี้ skill นี้ไม่มีอะไรไม่มี damage มันแค่จะพุ่งไปหาเป้าหมายเดี่ยวของคนที่ตีมันอยู่แล้วจะติด stun คนนั้นนะนะ ส่วน skill นี้เอ่อโอเค skill เนี้ยมันจะคล้ายๆกับ skill นี้ มันจะกระโดดแล้วก็ถูพื้นปุ้ง ทีนี้มันจะเป็นเหมือนจูบเอ่อเป็นจูบหรือหัวใจไม่รู้ว่าออกมารอบๆตัวมัน ใครโดนก็ตาย กับ skill อีกสองอันคือ skill ที่เป็นวง ไอ้ skill วงเนี่ยผมอธิบายลักษณะมันไม่ถูกนะ แต่มันจะเป็นวงกว้างๆแล้วกันเนาะ มีทั้งกว้างแบบกลางๆ กับจังหวะที่คุณทำเลือดมันหายไปสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกว้างแบบทั้ง map เลยทั้งหน้าจอของคุณเลย เนาะ กลับมาที่ MVP โอ้โห MVP ไม่น่ามีอะไรซับซ้อนเลยครับ Mid Test อันนี้ก็บอสพักผ่อนครับ ช่วงแรกๆอาจจะไม่ใช่พักผ่อนแต่ตอนนี้ใช่ละ คือ skill มัน ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ ฟิโอนี่ก็ตัวฟิโอนี่เนี่ย ก็ถ้าใครที่เลือดไม่ได้เยอะ หรือว่าไม่ได้ของเวอร์อะไรก็อยากให้หลบแค่ skill ฝนพิษอย่างเดียวเนาะ Edge Rain แต่ว่าสำหรับคนที่ของเยอะๆทำ damage ได้เยอะๆ ช่วงเนี้ย ฟิโอนี่เนี่ยเกิดมาเนี่ยอย่างดูการฆ่าครั้งล่าสุด หนึ่งนาทีสามสิบวิ บางคนยังวิ่งไม่เจอบอสเลยนะครับ บอสตายละ ดังนั้นนะใครที่มีโอกาสได้ตีบอสอะ skill ที่ควรจะต้องหลบคือ skill ที่มันพ่นแล้วมันจะทำให้เราติดแข็งอะที่มันจะพ่นทั้งหมดสามครั้งนะครับ โดยสุ่มทิศทาง อธิบายเป็นลักษณะไม่ถูกเหมือนกันเนาะ ส่วนคาเคนคาเคน ผมให้ในนี้ทั้งหมดนะ นอกจากมิดเทสนะคาเคนอ่อนที่สุดแล้วในบอส MVP ทั้งหมดเลย คือคาเคนเนี่ย skill ไม่มีอะไรเลยฮะ มี skill เดียวคือ Hell Judgment อ่าหาก่อน อ่านี่ skill Hell Judgment เนี่ย skill เนี้ยคือมันจะปล่อยหนวด เยอะมาก ปัญหาของมันไม่ใช่ ที่ skill ปัญหาของมันก็คือถ้าคนไปตีเยอะๆเนี่ย มัน lag บางทีหน้าจอค้างแล้ววิ่งหลบไม่ทัน โดยเฉพาะสายตีใกล้เนี่ยโหโอกาสตายสูงมากเวลามันใช้ มันก็มีข้อดีถ้าเกิดคนไปตีน้อยๆไอ้หนวดที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่เยอะ แต่ถ้าคนไปตีแบบแนวแดงอ่ะหนวดที่ขึ้นมามันจะซ้อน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 ทับตามตามตามขาของแต่ละคนนะครับ มีร้อยคนมันก็อาจจะขึ้นร้อยคนอ่ะ อ่า ประมาณนี้เนาะ วิธีการเล่นง่ายมากเลยครับโซโล่ง่ายมากเอ่อตัวนี้ปกติผมก็โซโล่ แต่ผมเป็นธนูนะ เอ็ดการ์เอ็ดการ์นี่เอ่อ มีเทคนิคนิดนึง ไม่เรียกว่าเทคนิคแล้วกันผมว่าหลายๆคนก็รู้เอ็ดการ์เนี่ยมันจะมี skill หลักอยู่สาม skill skill แรกคือข่วนเล็บ มันจะข่วนเล็บไปด้านหน้าหนึ่งที แล้วก็ตบลงที่พื้นแล้วจะมีสามแฉกออกมาเนาะ จะมีเอ่อเหมือนคลื่นสามแฉกออกมา อ่า อันเนี้ยหลบได้หลบง่ายๆ หาวิธีหลบ มันไม่ไม่ได้ซับซ้อนอะไร กับ skill ที่สองคือ skill ทุบพื้น มันจะทุบทั้งหมดสี่ step step แรกคือวงแคบๆ step ที่สองคือกว้างขึ้นมา step ที่สามคือกว้างขึ้นไปอีก และ step ที่สี่คือกว้างที่สุดคือทั้ง map นะ อ่าวงยิ่งคนที่ไปร่วมตีมันแล้วอยู่ใน map ยิ่งเยอะมากเท่าไหร่ครับ skill มันยิ่งเบาลง แต่ skill วงเล็กสุด อ่า กลางอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังแรงอยู่นะทำให้ตายได้เหมือนกัน แต่ skill วงที่สี่ไม่จำเป็นต้องหลบก็ได้ damage เบามากครับ เผลอๆ skill วงที่สามไม่ต้องหลบก็ได้ ทีนี้มาดูมายา โอ้มายานี่ อ่าผมพูดเปิดๆเลยมายาเนี่ยเป็นบอสที่ พวกอ่าคนที่ของแน่น ๆ หรือว่าสายเติมหรืออะไรก็ตามที่เขามีของแล้วเนี่ยไปตีกันเนี่ย เขาจะไม่ค่อยบอกหน้าโลกหรือว่าประกาศรับตีหน้าโลกหรือบอกใครเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามายาเนี่ยณณณด้วยด้วยเลเวลของคนในเซิร์ฟตอนนี้นะครับ รวมถึงของถึงอะไรเนี่ย มายามันตียาก เพราะว่ามันจะมี skill หนึ่งที่ชื่อว่า defensive stance อ่า skill เนี้ยพอมันไล่แล้วเนี่ย พวกนักธนูสายตีไกลอ่ะยิงมันไปเท่าไหร่เลือดมันเด้งหนึ่งแสน โอเคไหมแต่สายตีใกล้ก็ไม่มีปัญหาอะไรทำ damage ได้เลยเมื่อเลือดมันไม่เด้ง เนาะกับ skill ที่เป็นปัญหาแล้วต้องคุยกันดีๆก็คือ skill Parasite skill Parasite ก็คือมันจะไอไอมายาเนี่ยมันจะสร้างไข่ที่เป็นสีม่วงๆรอบตัวมันออกมา ซึ่งไอไข่พวกเนี้ย เอ่อเวลามันถ้าตีมันแตกทันก็ไม่เป็นปัญหาอะไร แต่ถ้าตีมันไม่แตกหรือไม่ตีลูกน้องที่ออกมาจะโหดมาก ตบตายได้หมดคนรอบๆนั้นนะครับณตอนนี้นะ เพราะว่าเลเวลลูกน้องเนี่ยแปดสิบมั้ง ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ตีแรงมาก Orc Hero Orc Hero นี่เป็น สำหรับผมคือ สวรรค์ของสายธนู อ่า Orc Hero เนี่ยมันจะมี skill โหจริงๆ Orc Hero นี่น่าอัดคลิปให้ดูมากตอนที่ตี คือไม่ต้องมีพาก็ได้ไม่ตายถ้าคุณไม่เหม่อ เนาะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ damage แรงจนจนกระทั่ง บอสมันมา Earth Attack ใส่คุณจนคุณตายอ่ะตี skill เดียวใส่คุณจนคุณตายอ่ะ skill หลักๆมันจะมีอยู่ประมาณ สาม skill แล้วกัน อ่า skill แรกคืออ่าผมจำไม่ได้แล้ว skill มันชื่ออะไร อ่าโอเค counter phase counter phase เนี้ย damage วงกว้างมากทำมันจะเป็นอมตะช่วงหนึ่งมันจะชาร์จแล้วจะเป็นโดมสีทองทองรอบครอบตัวมันนะครับ แล้วมันจะระเบิด อ่า นักทุกทุกคนอ่ะต้องวิ่งออกมาวิ่งออกมาไกลมาก ไกลระยะหนึ่งอะครับ เพื่อที่จะหลบ skill หลังจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็กลับเข้าไปตีเหมือนเดิม อีก skill หนึ่งคือ skill ที่มันจะเรียกลูกไฮออกออกมาไอไฮออกนี่ก็โหดอยู่เหมือนกัน เนาะกับอีกอีก skill หนึ่งจะเป็นเหมือน skill ที่ดูดเราเข้าไปชาร์จ แล้วก็เป็นคลื่นอยู่ใต้เท้ามันจะดูดเราเข้าไปนะครับ ฟาโลฟาโล skill เดียวที่เป็นปัญหาเลย อ่าผมอยากให้ทุกคนลองไปตีแล้วกันนะ ตอนนี้มันยังไม่มีใครตีใครที่อยู่ตามเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ลองดูช่องโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันมีคนไปตีอยากให้ลองไปตี อ่าฟาโล skill ที่เป็นปัญหาคือ skill ที่ อืม ผมไม่มีภาพให้ดูผมขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันจะ เอามือมาล็อกมาล็อกตัวละครรอบๆล็อกขาเลย ล็อกก็ทำอะไรไม่ได้ ตายอย่างเดียว มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนทุกคนจะตายนะ ถ้าคุณเลือดเยอะๆของดีๆ มันก็ไม่ตายหรอกครับอ่าแต่มันจะขึ้นมาล็อกคือคุณทำอะไรไม่ได้กด Panacea ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย คือมอบเลยครับ ส่วน Orc Lord Orc Lord นี่ ผมก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ แต่พอจะรู้ว่า skill เนี่ยมันจะมี มันจะมี skill ที่ที่เป็น skill ปั่นน่ะ คือปั่นขวานมันปั่นมั่วไปหมดทั่ว map กับ skill ที่ถ้าเกิดว่าอ่า คุณตีมันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับมันจะมีมันจะมีสัญลักษณ์ธงที่หัว ผมว่าอันนี้ผมไม่ควรพูด เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นยังไง แต่ว่า อยากให้เพื่อนๆลองไปตีกันนะ ถ้าเกิดว่ามันมีคนในตี้หรือว่าเลเวลของของคนในเซิร์ฟเริ่มไหวแล้ว อ่ะหลักๆมันจะประมาณนี้ MVP ทีนี้ผมอยากมาพูดเรื่องเวลาหลายคนสงสัยเรื่องเวลามาก อ่ะถ้าดูจาก state ของสถานะบอสตอนนี้มันจะมีค่อนข้างนาน ใกล้เวลาแล้ว อ่าและมีอีกอันหนึ่งคือกำลัง refresh ซึ่งตอนนี้มันไม่มี ไอ้สาม state เนี้ย มันไม่ได้หมายความว่าพอขึ้นค่อนข้างนานเนี่ย แล้วมันแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นใกล้เวลาแล้วเนี่ยมันจะ fix นะ เช่นค่อนข้างนานแล้วอีก สามสิบ นาทีจะเป็นใกล้เวลาแล้วไม่ใช่นะมัน random นะครับ รวมไปถึงสมมุติว่าตอนนี้สถานะมันใกล้เวลาแล้วใช่ไหมสถานะถัดไปมันคือกำลัง refresh มันไม่ได้หมายความว่าใกล้เวลาพอมันขึ้นสถานะใกล้เวลาแล้ว แล้วคุณจะมานั่งนับว่าอีก สามสิบ นาทีมันจะกลายเป็นกำลัง refresh ไม่ใช่นะครับ มัน random นะ ยิ่งเฉพาะแบบไอสถานะสุดท้ายเนี่ยกำลัง refresh เนี่ย มันเกิดขึ้นบ่อยมากหลายครั้งเลยที่แบบพอ กำลัง refresh ปุ๊บ ประกาศอ่าเดี๋ยวผมอธิบายประกาศให้ฟัง แต่ว่าพอมันขึ้นกำลัง refresh ปุ๊บ มีมีคำประกาศขึ้นมาคล้ายๆแบบนี้อ่ามันจะเป็นช่องแบบนี้เลยขึ้นมาแต่ประกาศว่าบอสอะไรกำลังจะเกิดที่ channel ไหน และบอสเกิดเลย ก็มีภายใน ห้า วิ บางคนยังวิ่งไม่ถึง map เลย อย่างเช่นบางคนไปตีมิดเทสเนี่ยวิ่งไกลมากจากพอนไปพอนเวสเอ่อพอนเทล่าเวส ขึ้นไป ยอเนียใช่ไหม บางคนยังวิ่งไม่ถึง map เลยบอสเกิดแล้วอะไรแบบนี้หรือบางทีมันขึ้นกำลังจะ refresh คุณรออีกเป็น สิบ นาที สิบห้า นาทีมันถึงจะประกาศ แล้วคุณต้องรออีกเป็น สิบถึงสิบห้า นาทีบอสถึงจะเกิดแบบนี้ก็มี อย่าเข้าใจผิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะล่าบอสหรือเริ่มล่าบอส ให้เพื่อนๆในตี้เนี่ยช่วยกันดูว่าบอสประกาศหรือยังนะครับ ว่ามันกำลังจะเกิด ค่อยไปรอ โอเคไหมไม่ใช่ว่าพอเห็นมันเป็นกำลังจะ refresh แล้วก็ไปรอเลย เดี๋ยวคุณได้รอครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมันจะเสียเวลา อ่า หลักๆก็ประมาณนี้ ทีนี้มาดูถึงกิจกรรมนี้บ้างนะ กิจกรรมเปิดเซิร์ฟ หัวข้อราชาแห่ง MVP กิจกรรมนี้ได้ของดี อ่าดูอย่างที่หนึ่งเซิร์ฟผมก็ได้ ซึ่งผมมั่นใจว่าเนี่ยเขาแข่งกันสองคนอ่ะ ผมดูแลแอมโบเซียกับ เจ เอ เนี่ย ที่หนึ่งของรางวัลคือคุณได้เลือกการ์ดซีรีส์อย่างใดอย่างหนึ่งอ๋อสุ่มขอโทษครับ มันจะสุ่มเนี่ยได้ได้สมุดเปิดการ์ด mini boss แล้วกันนะ ได้ยา stamina ใช้แล้วได้ หกพัน เพชรปีกอีกหนึ่งล้าน ไอกิจกรรมเนี้ยคือให้คืออ๋อผมลืมอธิบายเรื่องเรื่องจำนวนครั้งไป อ่าทีนี้อยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วคนคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาบ้าล่าบอสมากๆเนี่ย คือเกมนี้สามารถล่าบอสได้ทั้งวันไหม หรือล่าแค่ให้ครบจำนวนครั้งก็พอ อ่า ตรงนี้มันมีคำตอบ คือในในถ้าคุณมาดูที่แท็บ MVP กับ Mini เนี่ย มันจะมีไอคอนจำนวนครั้งอยู่ คุณกดเข้าไปเนี่ย คุณจะเห็นว่า โอเค วันนี้สิโควต้าที่คุณมีคือ รางวัล rare สองครั้ง รางวัล rare ก็คือ เวลาที่คุณตีบอสเนี่ย แล้วคุณได้ของไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเป็นเป็นของสวมใส่เนี่ย มันนับหนึ่งลบหนึ่งเลยนะครับ ถ้าวันนั้นทั้งวันน่ะ คุณตีบอสแล้วคุณได้จิ๊กซอว์สามชิ้น ตี mini boss แล้วได้จิ๊กซอว์สามชิ้นเนี่ย รางวัล rare คุณจะเหลือศูนย์และคุณไปตีบอส คุณจะไม่มีสิทธิ์ได้ของแล้ว โอเคไหม อันดับ damage อันดับ damage ก็คือตรงนี้ อ่า อันดับ damage อันดับ damage เนี่ย คนที่จะมีโอกาสสุ่มได้ของบอสคือ อันดับหนึ่งถึงสิบห้า และ damage มากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างคนนี้ติดใน สิบห้า ก็จริงนะ แต่ทำ damage แค่ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีโอกาสได้ของนะครับ ทีนี้มันมี มันมีคำถามหนึ่งน่าสนใจ หนึ่งในหนึ่งอันดับหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ย โอกาสได้ของเท่ากันหรือเปล่า ผมจะตอบว่าไม่เท่ากันนะครับ ให้มาลองอ่านในเงื่อนไขตรงนี้นี่ คุณกดที่เครื่องหมายอะไรเอ่ย ตรง item ที่ drop เนี่ย เห็นข้อความตรงนี้ไหม คำนวณผลเมื่อมินิตาย ทำการจัดอันดับปาร์ตี้ตาม damage ที่ปาร์ตี้ได้ทำต่อมินิ damage ปาร์ตี้ยิ่งมาก โอกาสรับรางวัลยิ่งสูง อ่า ไฮไลท์คำนี้นะ damage ยิ่งมาก โอกาสรับรางวัลยิ่งสูง เนาะ ตามนี้นะ ดังนั้นเนี่ย มันจะไม่แปลกถ้าคุณจะเห็นว่า โอ้ อันดับหนึ่ง สอง สาม ได้ของ อันดับหนึ่ง สอง สาม ได้ของ เพราะเขามีโอกาสมากกว่านะ อืม ต่อมาคือดาบสุดท้าย ดาบสุดท้ายง่ายๆนะครับ last last boss อ่า เนี่ย ตรงเนี้ย MVP คนที่จะขึ้น MVP ตรงเนี้ยคือคนที่ last boss นะ ดาบสุดท้ายที่ที่ที่ตีบอส ส่วนดาบแรกก็คือ คุณตีบอสครั้งแรกอะครับ จิ้มบอสที่หนึ่งเนาะ เจอบอสปุ๊บคุณตี คุณเป็นคนแรกที่ตีบอสอะอืม ทุกทุกโควต้าเนี่ยจะมีสาม สามครั้ง รางวัลเข้าร่วมอันนี้คือแค่คุณไปตีบอส เดี๋ยวคุณได้เหรียญ mini boss เลย อ่า ทีนี้ของรางวัลที่คุณจะได้จากการตี mini boss เนี่ย ตอนนี้มันก็จะเป็น อ่า เหรียญนี้ อ่า นี่คือ MVP coin ได้จากการตี MVP แล้วก็ mini coin เนาะ หลักๆประมาณนี้ โอ้ อ่ะ เสร็จปุ๊บ มีอะไรอีกที่ผมควรจะแชร์ เอ่อ บอสตัวแรก ผมไม่แน่ใจว่ายังทันกันอยู่ไหมผมเห็นหลายเซิร์ฟเวอร์ในในในเซิร์ฟหลักฟาคารี่ตีบอสกันไปหมดแล้ว บอสตัวแรกเนี่ยอย่างเดวิลลิงแล้วกัน คุณจะเห็นว่าเดวิลลิงเนี่ย ถ้าในเซิร์ฟเวอร์ของคุณไม่เคยมีมีใครไปตีมันตายเลย มันจะขึ้นไอคอนรางวัลฆ่าครั้งแรกให้เห็น ซึ่งไอไอไอค่าครั้งแรกเนี้ยคือ มันจะตกของ rare แน่นอนนะครับ เห็นไหมค่าครั้งแรกสิ่งที่คุณจะได้คือ เจ็ดหมื่น เพชรปีกเอาไปแบ่งกันเนาะแล้วก็ ครั้งแรกที่ฆ่า monster นี้จะการันตีสุ่ม drop การ์ดหรืออุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งใน list หมายความว่าของ rare ตกแน่นอน โอเคไหมครับ อย่างนี้ก็ได้เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ผมเพิ่งฆ่า Angeling ตายเมื่อเย็นนี้ ก็จะเห็นว่าโอเคมีคนได้การ์ดละ เนาะเนี่ยคุณคุณดูอย่าง ดี เอช บี คนนี้ใช่ไหมครับที่ได้การ์ดเนี่ยเขาอยู่ปาร์ตี้ที่ สิบสอง มั้ง ไม่ใช่ เอาผมไม่แน่ใจอ๋อปาร์ตี้ที่หกเห็นไหมอยู่ปาร์ตี้ที่หกเขาได้ของนะ โอเคไหม เอ่อผมจะหา เออมันน่าจะหมด ที่ได้ของผมผมตัวผมเองประสบการณ์ตอนเล่น Closed Beta เนี่ยผมตีบอสได้อันดับที่สิบ สิบสองผมได้ประดับ deck ของของบอสกระต่ายก็มีนะไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นน่ะ มีโอกาสมีเวลาเปิดเกมมาแล้วเห็นบอสเกิดไปลองตีหน่อยก็ดีคือคุณทำได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และติดอันดับที่สิบห้าคุณก็สร้างโอกาสลุ้นให้ตัวเองแล้วนะของบางอย่างอย่างที่ผมบอกอ่ะคุณลองคิดว่าถ้าคุณเป็นสายฟรีแล้วกัน คุณขยัน นี่นี่ สายฟรีนี่โคตรสำคัญเลยนะการล่าบอสคือสมมติว่าคุณเป็นสายฟรีคุณขยันคุณไปร่วมตีกบเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะเซิร์ฟเวอร์ที่ตอบอันนี้มาเนี่ยอันดับที่ได้ของคือเท่าไหร่แต่ผมจะจะสมมุติว่าคนที่ได้เนี่ย ตีบอสไป นิดเดียวเองไปกันสามคนอยู่อันดับที่สิบสอง สายฟรี เขาแค่เอามาประมูลเนี่ยเขาได้ไปเกือบสี่เท่าไหร่วะเนี่ย สี่สิบล้านเพชรแดงนะหักหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาษีเขาก็เหลือเกือบยี่สิบกว่าล้านอ่ะยี่สิบกว่าล้านเพชรแดงนี่คือ <laughs> ผมว่าปั้นตัวไปได้จนจบเกมอะครับ เผลอๆเอาเพชรแดงไปซื้อไปซื้อเพชรตรงนี้แล้วไปประมูลของอย่างอื่น ยังได้เลย เนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ครับเรื่องเรื่องเรื่องบอสผมจะเน้นเรื่องบอสหน่อยเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนลองลองมาลองล่าดูมันสนุกนะไม่ใช่ไม่สนุก ทางนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยที่ รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณมากแต่ถ้ามันมีข้อบกพร่องผิดพลาดมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ยอ่ะถ้ามันมีข้อบกพร่องเนี่ยผมขอโทษถ้าผมพูดข้อมูลอะไรผิดพลาดผมขอโทษเนาะแต่ถ้ามีคำถามสงสัยอยากรู้อะไรคอมเมนต์ถาม คอมเมนต์มาผมจะตอบให้หมดอืมมีพันคอมเมนต์ผมก็จะตอบพันคอมเมนต์นั่นแหละแต่ถ้ามีหมื่นคอมเมนต์ผมไม่ตอบผมขี้เกียจ เนาะ ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่ถ้ามีหัวข้อไกด์ครั้งหน้าผมก็จะมาทำอีก โอเคสวัสดีครับทุกคน